สมหวังก็ยังได้ไล่ไก่เฉยเลย ไม่อยากทำอย่างอื่นแล้วสมหวังฮะ แต่ละวันไล่แต่ไก่ มีความสุขมากครับการไล่ไก่ ไปหาไก่ต่องั้น เดี๋ยวไปหาน้องสมหวังก่อน ทำอะไรกันครับ อยู่กันครบเลย นั่งชิวเลยแต่ละตัว เล่นกันเอง มาขอมือขอมือ ขอมือบุญหลายกัน เอ้ยเอ้ย เอ้ยบุญหลาย โอ้ย โอ้ย สมหวังนะครับ <laughs> โอ้ จะจริงจังกับไก่มากไปแล้วนะครับ สมหวังเนี่ย เห็นเขากำลังเดินมา อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายครับ เดินไปละ หาไก่อีกแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อาการแมวว่าฝนตกแล้วแมวจะทำยังไงต่อ จะตากฝนไหม เอาดิ <laughs> ฝนตกแล้วนะ ฝนตกแต่ละตัวยังไม่มีความรู้สึกนะครับ ว่าฝนตก เอาไฟเริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้ตัวแล้ว เฮ้ย ฝนตกแล้ว เอาเด็กๆอ่ะ เอาโดดลงมาแล้ว เอาลงมาอีกตัวแล้วครับ สมหวังหลบก่อนเพื่อนเลยนะครับ สม เข้ามาหาแม่ บุญหลายเข้าไปแล้ว เอาออกไปแล้ว ไปหลบอยู่ ล้อรถไถนานะครับ แมวไม่เข้าแต่คนเข้าก่อนดีกว่า เห็นไหม เมื่อกี้เห็นสมหวังอยู่แถวนี้ <laughs> เราต้องรู้จักหลบฝน บุญหลาย ไม่หลบก็ ไม่กลัวฝนอีกบุญหลาย แต่ ใช่ เข้าไปแล้ว เอา <laughs> วิ่งออกมาอีกกับพี่สมหวัง หลบตรงนี้ดีกว่าพี่สมหวังว่า <laughs> กับออฟไว้ เอาไว้ เอา จะได้ที่หลบฝนไหมลูกแมวเนี่ย เข้าไปแล้วนะครับ โอ้ยเข้าไปแล้วก็ออกมาได้ครับ มันยังไม่แรงเฉยๆนะครับถ้าแรงๆอาจ เอา ใครนำทีมใคร เอา อัดเข้าไป4ตัวนะครับยกเว้นสมหวังตรงนั้น เอา ครบ5ตัวเลยนะครับ ไปเอาไว้ เข้าบ้าน ฝนเริ่มตกหนักแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาแมวเข้าบ้านนะครับสมบูรณ์อยู่ตรงนั้นนะครับเอาสมบูรณ์เข้ากรงด่วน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  ว้าย อุ้มมาเลยนะ ลูกแมวเข้ากรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างนอกก็ฝนก็เริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว